ฮะ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน วันนี้นะ อาก็จะไปไร่นะฮะทุกคน ในระหว่างทางเนี่ย ไปไม่ได้ไงทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะฮะทุกคน
โอ้ ไปบ่ได้เลย เสียดาย เสียดาย เมือบ้านแล้ววันนี้
ดูนะครับ มา ฮะ นี่นะ อาก็ข้ามแม่น้ำ ดูนะครับ โห ใหญ่มาก ดู ดู นี่คือทางนะ ดู โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ข้ามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าขึ้นดอยเนี่ยอาจจะมีหม้อนะทุกคน วันนี้มีหม้อนะ โห เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะฮะ ตอนนี้อาก็จะขึ้นดอยก่อนนะฮะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้อาก็มาถึงภูเขาแล้วนะครับทุกคน โห วิวสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ไง โห หม้อเต็มเลยทุกคน หม้อเต็ม นี่ไง เนี่ยหม้อเต็มเลย จะมีภูเขาอยู่นิดนึง ในกล้องเนี่ยอาจจะวิวไม่สวยนะ แต่สายตาเนี่ย โห วิวดีมาก เต็มไปด้วยหม้อ หม้อขาว นี่นะครับ นี่คือไร่ แล้วก็ดูตัวนี้นะครับทุกคน นี่ไง โห ดู โอ้ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้อาก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน มาถึงที่ไร่แล้ว โห ดูบริเวณก็หม้อเต็มเลย จะบอกให้นะทุกคน หม้อเนี่ยนะ อาจจะเราอยู่ใกล้ๆอาจจะไม่เห็นนะทุกคน ต้องอยู่ไกลๆถึงจะเห็นนะฮะ นี่ไม่ใช่ฝนนะฮะ นี่คือหม้อ ดู โห ปูนเนี่ยฮะ หมอก ตอนนี้นะครับทุกคน อาก็จะกลับแล้วนะครับทุกคน โอ้โห เสียหญ้าเลย นี่ ดูจากตรงนี้เนี่ย โอ้โห วิวสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะทุกคน นี่นะครับ โอ้โห นี่คือหม้อนะฮะ นี่ไง หม้อ ดูดิ ไม่รู้ว่าแม่น้ำเนี่ยจะใหญ่เหมือนเมื่อเช้าไหมทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเค ไปกันเลย ดูนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน โอ้ เกือบนะทุกคน เกือบ เอ้ย จ้ะ ลึกมาก ก็ดู โอ้โห แรงจัดเลย ดูนะครับ ตอนนี้อาก็จะข้ามแล้วทุกคน โอ้โห เปียกหมดแล้วทุกคน เนี่ยกางเกงเนี่ย เปียกหมดเลย โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ